Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals นะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Jeff the Landshark นะครับหรือว่าน้อง Jeff ฉลามบกนะครับ ก็ เป็นตัวละครสาย support นะครับ โดยที่ short story ของน้องเนี่ยคือน้องเป็นฉลามธรรมดาที่โดน โมด็อกเนี่ยเอามาดัดแปลงหรือว่าทดลองให้กลายเป็นฉลามบกนะครับ แล้วก็ถูกรับเลี้ยงโดยเคทบิชอปแล้วก็เกวนพูลนะครับ ก็ ไปดูเพิ่มเติมได้นะผมอาจจะเล่าซีซัวมั่วซั่วไปหน่อยก็ดูในช่อง NecrossMelphist ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของ skill ของน้องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย โอเค น้องเป็นตัวละคร support ใช่ไหม support ก็คือทำหน้าที่มันต้อง heal อยู่แล้วนะครับก็ skill ปกติหรือว่าpassive ปกติของน้องเนี่ยก็คือการที่ยิง อะไรเนี่ย อ๋อ passive คือลด damage ที่ได้รับจากการโจมตี critical นะครับ ส่วนการโจมตีปกติคลิกซ้ายนี่คือการ heal เพื่อนนะครับนี่ มันจะทำการ heal นะครับพ่นน้ำใส่จะ heal ไปด้วยนะครับ โคตรแรงนะครับ แต่ผมขอปิดอันนี้สิ นี่ มันจะใช้ heal นี้นะครับ นี่ พอ heal หมดใช่ไหมน้องได้ทำการหยิบปลาขึ้นมากินนะครับ นี่เห็นปะส่วนคลิกขวาเนี่ยเป็นการทำ damage นะคือการที่น้องเนี่ยจะพ่นเป็นกระสุน น้ำนะครับ ยิงเข้าไป โคตรแรงนะครับ โทษที ต่อมา skill shift คือ skill ที่ เป็น skill ที่ไว้หนีหรือว่าไว้เคลื่อนที่ได้นะ ก็คือการที่น้องเนี่ยจะมุดลงไปในน้ำนะปึ๊บแล้วก็จะสามารถ ว่ายน้ำได้ไม่จำกัดนะครับ ก็ว่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมน้องจะว่ายได้ตลอดเลยนะครับ เห็นปะปุ๊บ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 สามารถขึ้นไปด้วยนะได้ด้วยนะครับเห็นไหมขึ้นฉากได้ด้วย โคตรจะงงเลยอันนี้ ดูดูดูเห็นปะแบบน้องว่ายผ่านฉากได้อะดูดิ อย่างเท่ นี่ โอเค ส่วน skill E เนี่ยคือการที่น้องเนี่ยจะปล่อยฟองอากาศ heal ออกมานะครับ เห็นไหมนั่นน่ะที่มันลอยไป เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ นี่มันเป็นฟอง heal นะเนี่ย heal แรงด้วยประเด็นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ตัวละครเกือบตายแล้วกันดูซิว่ามันจะ heal แรงไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แรงนะ แรงมาก คือเก็บ 2 อันคือได้เลยอ่ะโอเคก็หมดละ ก็ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นการใช้ ultimate ของน้องนะ ส่วน ultimate ของน้องเนี่ยก็คือการที่น้องนะครับจะดำลงไปในน้ำแล้วก็ทำการ อบงอมงอมงอมนะครับ น้องโอมเข้าไปได้ไงไม่รู้นะ
เอาไปได้ยังไงวะ
ก็คือน้องจะอมศัตรูไว้แล้วก็ทำการกินเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาจำกัดเนี่ยมันจะมีประมาณ 5-6 วินะครับ ก็น้องจะพ่นศัตรูออกไปนะครับ นั่นแหละคือการที่ น้องพ่นออกไปนะครับ แล้วก็สามารถงับเพื่อนได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ ศัตรูมันจะบั๊กป่าวะนะ นี่มันพ่นให้มันงับเพื่อนเข้าไปได้ด้วยนะนี่ดู งำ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 เราสามารถที่จะถุยเพื่อนได้ส่วนเพื่อนที่อยู่ในปากน้อง Jeff เนี่ยจะทำการ heal ถ้าเป็นศัตรู ในปากของ Jeff จะเป็นการทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้องจะคายนะครับส่วนถ้ามันไม่มีใครในวงแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดู น้องจะแบบ งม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 เฮ้ยนะครับน้องจะงงนะว่าไม่มีใครเลยเหรออะไรอย่างงี้นะน้องก็แบบว่า ไม่มีใครเลยนะ โอเคเรามาส่วนของการ team up กันดีกว่าว่าน้องมีตัวละคร team up อะไรบ้างก็ดูกัน เดี๋ยวดูสิ Jeff มีตัวละคร team up 2ตัวนะก็คือตัวละครของกรูทตัวแรก น้องสามารถขึ้นไปยืนบนกรูทได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเอาไปไหน นี่นะครับ น้องไปยืนบนกรูทได้นะแล้วก็จะทำการ สามารถขึ้นขี่บนไหล่ของกรูทเพื่อรับเอฟเฟกต์ลด damage ได้นะครับ เราจะได้ใช่ไหมใช่เราได้นะครับแล้วก็อีกอันคือตัวละครของลูน่าสโนว์นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนี่ เห็นไหมต้องปอกคอเราจะเป็นน้ำแข็งเห็นปะนี่ ก็คือนะครับระเบิดเยือกแข็งลูน่าสโนว์ประสานพลังงานน้ำให้แก่เนมอร์แล้วก็ฉลามบก Jeff นะครับทำให้เขาสามารถดึงพลังจากน้ำแข็งเสริม skill ของตนได้นะครับก็ นี่นะครับเราจะทำการกินน้ำแข็งเข้าไปนะครับแล้วก็ พ่นแรงขึ้นนะครับนี่ดูโคตรแรง แรงมาก แรงโคตรๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกทีสิ ถ้าเป็นฮิวเนี่ยเป็นไง ปกตินี่ใช่ไหม โอเค บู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  แล้วถ้าเราอมอ่ะ อมเพื่อนได้ไหม ผมจะไม่มี ulti นี่หว่า นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเราสามารถอมเพื่อนแล้วถุยเพื่อนทิ้งไปกับศัตรูได้ด้วยนะครับนี่ทำให้ดู เราลงไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ Suicide Squad ตูม <laughs> อันนี้คือการเล่นของ Jeff ในการกด ulti นะครับหรือว่าคุณจะพุ่ง พ่นศัตรูออกไปพ่นเพื่อนออกไปก็ได้นะถ้าคุณหมั่นไส้เพื่อนครับก็มีประมาณนี้สำหรับ skill ของน้อง Jeff นะเอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของการเล่น gameplay ของน้อง Jeff กันเลยดีกว่าว่าได้เป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป นี่น้องน่ารักกันดูดิ เฮ้ย
คือเราต้องการแท้ง
คุณเอาอะไรมา
หมอแปลก
ฮะ
ก็กูว่าดีกว่านะเพราะว่าหมอแปลกเวลามันตี passive มันจะไม่ได้แบบนั่นด้วย
คนอย่างเขาอยากได้คนอย่างเขาอยากได้รังสีอะดิ
เฮ้ย
เออกลัวรังสี
เออว่ะเออใช่มันต้องฮักคู่นี่หว่ากูลืม
เออมันต้องเป็นฮักกับไอ้นี่เออ
และกูเป็นน้อง Jeff ไงเอาฉากกูไม่โหลดเด้อ
ฮักเป็นตัวหลัก 30 seconds before you attack. Get ready.
นี่ขนาดขึ้น scope แล้วมันยังออกขวานิดนึงเลย
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยดูกูมุดฉากได้
You haven't designed those life extension
มันมีวิธี cancel โดดป่ะเบียร์
ฮะ
มันมีวิธี cancel โดดป่ะ
ก็ กูต้องโดดอ่ะ <laughs> คุณต้องโดดอ่ะครับ
โดดขึ้นนะ
ได้มั้งเฮ้ยคุณรู้ป่าวถ้าคุณสามารถ knock up ตัวที่บินได้นะเว้ย
2 1
เหมือนวูล์ฟเวอรีนอ่ะแต่วูล์ฟเวอรีนมันจะเหนียวไปด้วยอ่ะฮักมันจะ ก็เหนียวไปเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ติด แต่เดี๋ยวไม่ได้ทำแล้วพอ
ไม่รู้
แต่เดี๋ยวแม่งเล่นโคตรยากเลย
เฮ้ยพี่ฮักมาแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บอยู่หมดแล้ว
Looks like the mission area is yours.
มีโคกัน
เฮ้ยมันต่อยกูกลางอากาศรัวๆเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออพี่ชาย
แม่งบินต่อยกูเลยนะไอ้เหี้ย
พี่ชายภาษาจีน มันไปไหนแล้ววะ
Fight's coming. Are we ready?
เอาแล้วกูเก็บคนเดียวเลย เฮ้ยเฮียมันถึกจังอะ เดอะฮามาแล้ว เฮ้ย ใครอยู่ข้างในอีกคนนึงมันมีคนนึงอยู่ข้างใน หิวก็ยาก ไอ้ที่นี่ก็ขยันต่อยจังเลย มึงจะขยันเข้าเลยนักหนา พี่ชาย
โอ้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 
ฮิวเราอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้มันมีฮิวสองตัวอีกตัวมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ของล็อกเก็ตฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ไหนดิ
Aw, it's nothing.
โอเคกูได้ assist ก็ยังดี
Control seized. Check this enemy.
โอ้ นี่ครับเลือดคุณเด้งมากกว่าเดิมไอ้ยคุณไม่ได้แปลงร่างนี่หว่า
นั่นมันศัตรู
บูทแบนเนอร์มันเดินมาแปลงร่างปะวะ เนี่ยมึงลดเลือดลดกูพ่นน้ำเลย
Shark does it again.
โอ้ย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  ไอ้เหี้ย อยากกระทืบแม่งดิ
เฮ้ยทับอยู่ไหน
แป๊บนึงซับกำลังมันอยู่
กูจะตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันโอ้ไปได้ยังไงวะ Suicide Squad
Double KO.
สวยเนี่ย
ดีนะกูคายออฟมาเอ้ยเฮียลุงนี้กูเอาไอออฟลงไปด้วยดีกว่า
เออก็ดี
ล้างไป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 
Captured more than half of the mission area. Keep going.
หักมันไม่มี skill กันตัวเองเลยนอกจาก
ชิปไงครับชิปมันให้โล่เพื่อนได้นะแล้วก็ E คุณรู้ป่ะมันสามารถพ่นแล้วมัน stun ศัตรูได้นะเว้ย
เออมาแต่มันไม่มี skill แบบยกขึ้นมากาดอะไรพวกนี้เลยตัวเข้าไปแล้วซับไปฮิวกูบางเฉียบ
กายภาพล้วนๆครับ <laughs> เอาเนื้อนวดไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยขวามาขวามาขวามา
มีอะไรแมนมา นี่กู
อุ้ยชิบหายไอ้เชี่ยมัน
again
again มึง again อะไรอะฮะ
By the eye of Agamotto.
เอาตัวกูบัก
คุณนิ่งเลย
นี่เอาแล้วเลือดมึงเพิ่มไงเฮ้ย
ฉลามอยู่ไหนเฮียจะเลิกพ่นน้ำดิ
อยู่นี่ อยู่นี่
ฮิวก่อน
Maximum pulse.
เฮ้ยกูมุด
Until we have a winner.
กูตาย
กูโดน maximum pulse เฮ้ยเอาคุณกระทืบโลกิไอ้เทพกระจอกไงแบบแนวเวนเจอร์
มันได้ไอ้สัตว์ Winter Soldier อะ
เฮ้ยไอ้กูเห็นแอนิเมชันเพื่อนกูที่กำลังกระทืบเพื่อนอยู่
อันติแม่งสะใจยิบหาย
นี่คือสิ่งที่คุณทำกับ Jeff ใช่ไหม
ไม่จับ Jeff กระทืบแล้วแบบ <laughs> โคตรทารุณกรรมเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแบบเพต้าแม่งแบนเกมเยี่ยนี่แน่นอนนะได้เห็นไอ้สัตว์
กูต้องลองเล่นอ่ะแล้วคุณจะรู้สึกเก็บกดไว้โดยเฉพาะซับที่แม่งไม่ค่อยหิวอ่ะ
คือถ้าฮักแม่งจับเพื่อนกระทืบเองได้นี่แม่งแบบกูว่าไอ้ออฟแม่งกระทืบกูคนแรกอ่ะ
กูจับมึงเลย กูไม่ไหวมึงอะ
Thanks.
Why do birds
30 seconds before you attack.
มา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 หมูเด้งหมูเด้งมามาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 กูเดินถอยหลังแม่งแบบเฮียท่าไอ้นี่นี่หว่าไอ้ไม่ใช่ผีเสื้อดิท่าอะไรวะ แต่ก่อนกูชอบทำท่านี้มากเลยตอนแบบว่ายน้ำอะแม่งมันดิก็กูแกล้งแพลงตัวเองในน้ำเพื่อคนตกใจว่ากูตายในน้ำไอ้เหี้ย
4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
เฮ้ยไอ้ Jeff มันดูดันดันดันด้วยวะแม่งแบบดัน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 
สวัสดีครับ
ไปครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แทงมันแทงกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แทงกูอยู่ไหน
แล้วพวกมึงเห็นเล่นฝั่งนี้
เล่นเล่น Marvel เหรอ
ใช่
ตีเต็มไหมนะทุกคน
เรือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขัดออกเลยเดี๋ยว
ออฟช่วยด้วย ไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
คนจีนนะ
เออไอ้สัตว์แม่งมาพูด จุงฉุงจุงฉุงเหรอ ไอ้มันเอาเชฟมาเจฟมันตายแล้ว กูช่วยโต้ก่อน โหโต้แม่งโดนคนจีนไล่กระทืบไอ้เหี้ย
ฮิวอยู่ไหน ฮิวอยู่ไหน
กูฮิวคนข้างในอยู่แป๊บนึง ฮิวกูมันมี กูมีฮิวกี่คนเนี่ยทีมกูเนี่ย หมอแปลกอยู่นี่หมอแปลกอยู่นี่
ระยะไม่
เฮ้ยอะไรวะนะใครปูพรมอยู่บนวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงดูอย่างดิ ไอ้เหี้ย
หลังเข้า
ตากูดิฮะ
ช่วยด้วย
จะจบเกมหรือยังอ่ะหรือเพิ่งเล่นกัน
เพิ่งเล่นพี่
ก็ถ้าชนะรอบนี้ก็จบ
ออฟคุณไปลึกเกินไปปะน่ะ
ก็คิดว่างั้นแหละแต่มึงซับก็อยู่เนี่ย
เอาเหี้ยแดกแต่เพื่อนโอ้
บนกวางเนี่ย
The mission area. Keep going.
เล่นเล่นแบบนี้กูจับกระทืบมึงเลยนะ
นี่ไง by the eye เอ้ยช่วยด้วยช่วยกูด้วย กูโดนคนแขนด้วนไล่ฆ่า
มึงชอบแขนกลคนไปท่าตุอ่ะ
เฮ้ย Full Metal Alchemist เหรอ
เออ
I'll get you next time.
ชนะมั้ง
เอ้ยโตไปถึงนู่นแล้วเหรอวะกูยังอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ยพวกคุณเวลกันไปไกลแล้วนี่หว่า
พี่นอนเล่นด้วยเหรอพี่
นั่นไม่ใช่พี่น็อต
ใครวะ เอ้ยทำไมเสียงเหมือนพี่น็อตเลยวะ
พี่น็อตอันนี้พี่นัท
ไอพี่นัทเหรอไอ้ยนอนหนูเหมือนกันเหรอ อืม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 
อันนี้คือเล่นจะจบกันยังครับทุกคน ทำไมมันขึ้นว่าต้อง reconnect อ่ะคือแมตช์ยังไม่จบคือมันจะไล่ให้เราไปเล่นใหม่หรอ
มันเล่นอยู่
เออ เฮ้ยมาดิไอ้ผมกำลังจะกระทืบสัตว์น่ารักเลย
ไม่ไอ้
เฮ้ยไม่หยุดวะ
เราโดนโคลกตายเราชนะเว้ย
เรียบร้อย easy เกิน
นัดเล่นบ้าง
กูอยากเวลารีบฆ่าเลยกูกำลังจะทารุณกรรมฉลามหน่อย
นัดเล่นบอ
เล่นครับเล่นครับ
เอาตำแหน่งอะไร
เล่นด้วยครับ
โอ้ไม่ต้องถามหรอกไอ้เหี้ยเกมนี้ใครอยากหยิบอะไรก็หยิบเถอะ กู เดี๋ยวกูเสริมให้โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการลองเล่นตัวน้อง Jeff the Landshark นะครับก็เป็นตัวละครสาย support ที่ฮิวโคตรจะแรงเลยนะแล้วก็ทำ damage ก็ดีด้วยแถมเป็นตัวละครที่น่ารำคาญเรื่อง ulti และการหนีนะเพราะว่ามันหนีได้เร็วมากนะ ulti ก็ คุณยืนพลาดคุณตายอ่ะมีแค่นั้นแหละ ก็มีประมาณนี้สำหรับน้อง Jeff นะครับก็สามารถลองเล่นกันได้สำหรับ support มือใหม่ก็เล่นน้อง Jeff ได้นะมันเล่นไม่ยากมากเท่าไหร่เล่นโคตรจะง่ายเลยนะแค่กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็หาจังหวะ reload หาจังหวะอยู่กับเพื่อนให้นานที่สุดนะครับแล้วก็ ผมแนะนำนะครับใครเล่น Jeff พยายามอย่าไปยิงบ่อยๆนะมาฮิวเพื่อนด้วยนะผมบอกให้นี่แหละใครเล่น Jeff นะผมเจอมาหลายตาแล้วมันชอบยิงอย่างเดียวมันไม่ฮิวนะครับก็ผมมีฝากไว้แค่นี้แหละเอาเป็นว่าเราไปดูในตัวละครถัดไปว่าเป็นตัวอะไรกันเลยดีกว่าบายโอเคตัวละครถัดไปเนี่ยมีตัวละครที่มีชื่อว่า Doctor Strange นะเป็นแท้งก็ Sorcerer Supreme นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในตอนหน้าว่า Doctor Strange หรือว่าหมอแปลกของเราเนี่ยมันจะเล่นยังไงหรือว่าเล่นยากไหมก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ